สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ผม Red Moon และหนังที่ผมจะนำมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The Blob เหนอะเคี้ยวโลก หนังเรื่องนี้เป็นหนังในปี หนึ่งเก้าแปดแปด เรื่องราวของวัยรุ่นหนุ่มสาวที่กำลังเดินทางไปออกเดทในตอนค่ำแต่แล้วความซวยก็เกิดขึ้นเมื่อพวกเขาขับรถชนชายแก่เร่ร่อนกลางป่า ทั้งสองจึงพาชายคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล โดยที่ไม่รู้ว่าพวกเขากำลังนำพาสิ่งมีชีวิตสุดสยองเข้าไปเขมือบผู้คนในเมือง หนังจะเริ่มที่เมืองอาร์เบอร์วิล เมืองขนาดเล็กในชนบทที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา ซึ่งวันนี้ในเมืองก็ได้มีการแข่งขันอเมริกันฟุตบอล ผู้คนจึงต่างพากันไปรวมตัวที่นั่นเพื่อดูการแข่งขัน พอเกมจบลง พอลหนึ่งในนักอเมริกันฟุตบอล เขาก็ได้รวบรวมความกล้าเข้าไปชวนเม็กสาวเชียร์ลีดเดอร์ที่เขาแอบชอบไปออกเดทในตอนค่ำซึ่งเม็กก็ได้ตอบตกลงยอมไปออกเดทกับเขา เพราะตัวเธอเองก็ดูเหมือนจะชอบพอลเช่นกัน อีกฝั่งของเมืองไบอันพ่อหนุ่ม bad boy ผู้ที่ชอบสร้างปัญหาให้กับชาวเมือง เขาก็ได้ขับรถเล่นเข้าไปในป่า เขาขับไปเรื่อยๆ ก่อนจะไปหยุดตรงสะพานขาด ทันทีที่เห็นไบอันก็นึกสนุกจะลองขับรถข้ามสะพานนี้ไป แต่แล้วขณะที่เขากำลังซิ่งมาด้วยความเร็ว มอเตอร์ไซค์ก็เกิดเสียหลักขึ้นทำให้ไบอันพุ่งตกสะพานไปพร้อมกับรถ แต่เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก จังหวะนั้นชายแก่เร่ร่อนคนหนึ่งก็ได้เข้ามายืนปรบมือสมน้ำหน้าไบอัน ซึ่งต้นเหตุก็เป็นเพราะก่อนหน้านี้ไบอันปากระป๋องเบียร์ไปโดนลุงแกเข้า แกก็เลยโกรธจึงสมน้ำหน้าด้วยความสะใจ ตัดกลับเข้ามาในเมืองนายอำเภอเฮิร์บก็ได้แวะไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อชวนฟานหญิงสาวที่เขาแอบชอบออกไปเที่ยวในตอนค่ำแต่เขาก็ต้องผิดหวังเพราะถูกเธอปฏิเสธ เธอบอกว่าเธอไม่ว่างต้องทำงาน อีกเดี๋ยวพอการแข่งขันจบลง ผู้คนก็จะแห่กันมาที่นี่นายอำเภอเฮิร์บจึงเช็คบิลและเดินออกไปจากร้านด้วยความผิดหวัง ขณะนั้นไบอันที่รถพังก็ได้ขอติดรถชาวบ้านเข้ามาในเมือง ทันทีที่เฮิร์บเห็นไบอัน เขาก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ไบอันไปก่อปัญหาเอาไว้จนต้องขึ้นศาลเยาวชน ก่อนที่เฮิร์บจะเตือนเขาเพราะอีกไม่กี่วันข้างหน้า นายก็จะอายุ สิบแปด ปี ถ้านายก่อเรื่องขึ้นอีกก็ขึ้นศาลผู้ใหญ่แล้ว พูดจบเฮิร์บก็ขับรถผ่านไป จากนั้นไบอันก็แวะไปหามอสช่างซ่อมรถประจำเมือง เพื่อขอยืมอุปกรณ์ต่างๆ ไปซ่อมรถของเขา ต่อมาในตอนค่ำขณะที่ชายเร่ร่อนกำลังคัดแยกขยะที่เขาหามาได้ จู่ๆก็มีลูกไฟประหลาดพุ่งตกลงมาตรงป่าแถวนั้น เขาจึงรีบวิ่งเข้าไปตรวจดูและได้พบว่าสิ่งที่ตกลงมามีลักษณะคล้ายกับเยลลี่แถมยังขยับได้อีก แต่แล้วขณะที่เขาเอาไม้เขี่ยดู ชายเร่ร่อนก็ถูกมันพุ่งเข้ามาเกาะที่มือ เขาเจ็บปวดเป็นอย่างมากเพราะถูกไอ้สิ่งนั้นกัดกินมือของเขา ก่อนจะร้องลั่นไปทั่วทั้งป่า จนไบอันที่กำลังซ่อมรถอยู่ได้ยินเสียง เขาจึงตามเสียงนั้นไปและได้พบว่าชายแก่เร่ร่อนกำลังจะใช้ขวานฟันมือของเขาทิ้ง ไบอันจึงเข้าไปห้าม ก่อนที่ชายแก่จะวิ่งหนีเข้าไปในป่า ทางฝั่งของพอลหลังจากที่นัดเม็กเอาไว้เขากับสกอตก็ได้แวะไปซื้อถุงยางที่ร้านขายยาในเมืองจากนั้นทั้งสองก็แยกย้ายไปรับสาวทันทีที่พอไปถึงเม็กก็พาเขาไปแนะนำตัวกับครอบครัวแต่ทว่าพอก็ถึงกับหน้าเหวอเพราะคนที่ขายถุงยางให้พวกเขาก็คือพ่อของเม็กซึ่งพอก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแถมยังให้เม็กออกไปเที่ยวกับเขาอีกแต่แล้วระหว่างทางจู่ๆพวกเขาก็ชนเข้ากับชายแก่เร่ร่อนที่วิ่งตัดหน้ารถออกมาจากป่าโดยที่มีไบอันวิ่งตามออกมาทั้งสองจึงรีบลงไปช่วยชายแก่เพื่อจะพาเขาไปส่งโรงพยาบาลพอคิดว่าไบอันต้องวิ่งไล่ทำร้ายชายแก่มาแน่ๆเขาจึงบอกให้ไบอันขึ้นรถไปกับพวกเขาไบอันก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายชายคนนั้นและเขาก็ยอมขึ้นรถไปกับพอลเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ หลังจากที่ไปถึงโรงพยาบาลชายเร่ร่อนก็ถูกส่งตัวไปรักษาแต่เนื่องจากหมอไม่ว่างทางโรงพยาบาลจึงเข็นเขาไปนอนพักในห้องหนึ่งไบอันที่เห็นว่าหมดธุระของเขาแล้วเขาจึงขอตัวกลับส่วนพ่อกับเม็กทั้งสองก็นั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องและพอก็ได้ขอโทษเธอที่ทำให้เดทแรกเป็นแบบนี้ผ่านไปสักพักพอก็สังเกตเห็นชายแก่มีอาการแปลกๆเขาจึงเดินเข้าไปและได้พบว่าชายแก่นอนอ้าปากดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วพอจึงวิ่งไปตามหมอทันทีที่หมอเปิดผ้าห่มออกพวกเขาก็เจอเข้ากับภาพสุดสยองร่างกายของชายแก่เร่ร่อนถูกย่อยสลายเหลือแค่ส่วนบนพอที่เห็นก็นึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้มันมีตัวอะไรแปลกๆที่มือของชายแก่เร่ร่อนพอจึงรีบโทรศัพท์ไปบอกนายอำเภอโดยที่ไม่รู้ว่ามีบางอย่างอยู่ในห้องกับเขาด้านเม็กขณะที่เธออ่านหนังสืออยู่เธอก็ได้ยินเสียงร้องของพอดังขึ้นจึงรีบวิ่งไปดูก่อนที่เธอจะพบว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยตัวประหลาดที่มีลักษณะคล้ายกับเยลลี่เม็กจึงพยายามเข้าไปช่วยพอลแต่เธอก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆละลายหายไป ต่อมาพ่อแม่ของเม็กรวมไปถึงตำรวจกับนายอำเภอก็มาถึงจุดเกิดเหตุเม็กจึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พวกเขาฟังแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเธอเลยแถมยังกล่าวหาว่าเธอเสียสติอีก และเนื่องจากตำรวจไม่รู้ว่าจะหาตัวคนทำผิดยังไงเพราะการตายของชายเร่ร่อนกับพอลมันดูแปลกมากความซวยจึงไปตกที่เด็กเกเรอย่างไบอันตำรวจคิดว่าเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้แต่พอนำตัวไบอันมาสอบสวนพวกเขาก็ต้องปล่อยตัวไบอันไปเพราะไม่มีหลักฐานอะไรที่จะเอาผิดเขาได้อีกฝั่งของเมืองสกอตเพื่อนของพอลหลังจากที่แยกกันไปรับสาวสกอตก็ได้พาวิกกี้สาวของเขาไปเดทในรถนอกเมืองทั้งสองดื่มไปคุยกันไปจนฝ่ายหญิงเริ่มเมาได้ที่สกอตก็ลงไปเอาเครื่องดื่มที่ท้ายรถมาให้เธอโดยที่ไม่รู้ว่าตัวประหลาดมันแอบเข้าไปในรถเขาทันทีที่สกอตกลับเข้ามาและเห็นว่าเธอหลับเขาก็ฉวยโอกาสใช้มือล้วงเข้าไปในเสื้อของเธอแต่แล้วเขากลับพบว่ามีบางอย่างอยู่ในตัวของวิกกี้ก่อนที่มันจะพุ่งเข้ามาหาเขาสุดท้ายสกอตก็ถูกไอ้ตัวประหลาดฆ่าตายไปอีกราย ตัดมาที่เมกหลังจากที่พ่อแม่ของเธอพากลับไปที่บ้านเธอก็ร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอพยายามบอกทุกคนว่าเธอเห็นอะไรมาแต่พวกเขาก็ไม่มีใครเชื่อเธอเลยเมกเลยตัดสินใจไปหาไบอันเพื่อขอให้เขาช่วยไบอันก็ดูเหมือนจะไม่อยากช่วยเธอสักเท่าไหร่เพราะตั้งแต่เรียนด้วยกันมาเมกไม่เคยพูดกับเขาเลยสักครั้งแต่อยู่ๆจะมาขอให้เขาช่วยซะงั้นเขาเดินหนีเธอก่อนจะเข้าไปในร้านอาหารของฟานเมกจึงตามไปและเธอก็เริ่มร้องไห้ทำให้ไบอันใจอ่อนเขาจึงยอมช่วยขณะที่ทั้งสองคุยกันฟานก็พบว่าท่อตรงอ่างล้างจานมันตันเธอจึงให้จอร์จเพื่อนร่วมงานของเธอมาช่วยแต่ทว่าเขากลับถูกตัวประหลาดเล่นงานมันโผล่ขึ้นมาดึงตัวจอร์จก่อนที่ร่างของเขาจะละลายหายลงไปในท่อจังหวะนั้นไบอันกับเมกได้ยินเสียงร้องทั้งสองจึงรีบเข้ามาในครัวและเห็นว่าไอ้ตัวประหลาดมันขึ้นมาจากท่อแล้วในตอนนี้ขนาดตัวมันใหญ่กว่าเดิมมากมันเริ่มไล่ล่าพวกเขาจนเมกกับไบอันต้องหนีเข้าไปหลบในห้องเย็นซึ่งก็ดูเหมือนเยลลี่ประหลาดมันจะกลัวความเย็นครับจึงหยุดไล่ตามพวกเขาส่วนฟานหลังจากที่เธอหนีออกมาจากร้านได้เธอก็รีบเข้าไปในตู้โทรศัพท์เพื่อโทรขอความช่วยเหลือจากนายอำเภอขณะที่เธอกำลังโทรอยู่ไอ้ตัวประหลาดมันก็ล้อมตู้โทรศัพท์เอาไว้ฟานตกใจมากเธอพยายามโทรอยู่หลายครั้งแต่นายอำเภอก็ไม่รับสายก่อนที่ฟานจะรู้ความจริงว่าเขาถูกไอ้ตัวประหลาดเขมือบไปแล้วสุดท้ายเธอก็ถูกมันฆ่าตายคาตู้โทรศัพท์ด้านเมกกับไบอันหลังจากที่พวกเขาหลบอยู่ที่นี่มาสักพักเมกก็เริ่มรู้สึกหนาวไบอันจึงสวมบทพระเอกเขาถอดเสื้อคลุมให้เธอพร้อมกับเข้าไปสวมกอดให้เธออุ่นขึ้นพอทั้งสองมั่นใจว่าไอ้ตัวประหลาดไม่อยู่แล้วพวกเขาก็รีบออกไปจากที่นี่ขณะนั้นบาทหลวงก็ได้เดินผ่านมาพอเขาเห็นว่าสภาพของร้านพังยับเยินเขาจึงเดินเข้าไปเช็คดูแต่ก็ไม่เจอใครที่นี่จากนั้นบาทหลวงก็ได้สังเกตเห็นผลึกบางอย่างซึ่งมันก็คือชิ้นส่วนของไอ้ตัวประหลาดนั่นแหละครับมันกลายเป็นผลึกเนื่องจากโดนความเย็นบาทหลวงที่เห็นเขาจึงแอบเก็บติดตัวไปด้วยต่อมาเมกกับไบอันก็ตรงไปที่ทำงานของนายอำเภอเพื่อบอกเรื่องที่เกิดขึ้นแต่นายอำเภอไม่อยู่เลขาของเขาจึงบอกให้ทั้งสองลองไปหาแถวชายป่าเหมือนจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นที่นั่นไบอันจึงนึกขึ้นได้มันคือที่ที่เขาเจอชายแก่เรร่อนพวกเขาจึงรีบไปตามที่เลขาบอกทันทีที่ไปถึงทั้งสองก็เจอเข้ากับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลซึ่งก็มีด็อกเตอร์เมดโดเป็นคนนำทีมเขาได้อธิบายถึงสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่คือการตามล่าเยลลี่ประหลาดตัวนั้นมันคือสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกที่ตกลงมาพร้อมกับอุกกาบาตซึ่งในยุคไดโนเสาร์มันคือตัวการที่ทำให้สิ่งมีชีวิตในยุคนั้นสูญพันธุ์และมันก็กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งถ้าหากเราหยุดมันไม่ได้หลังจากอธิบายเสร็จด็อกเตอร์เมดโดก็จะส่งตัวเมกกับไบอันกลับเข้าไปในเมืองโดยให้เหตุผลว่าไอ้ตัวประหลาดมันมีเชื้อโรคบางอย่างเขาจึงจำเป็นต้องกักกันทุกคนเอาไว้ที่นั่น ขณะที่อยู่บนรถไบอันคิดว่าเรื่องนี้มันดูแปลกๆคนพวกนี้เป็นใครก็ไม่รู้เหมือนพวกเขาจะมีความลับบางอย่างไบอันจึงชวนเม็กให้หนีไปกับเขาแต่เม็กไม่เอาด้วยเพราะเธอเป็นห่วงครอบครัวในเมื่อเม็กไม่ยอมไปไบอันจึงตัดสินใจแอบกระโดดลงจากรถไปคนเดียวตัดกลับมาในเมืองเควินน้องชายของเม็กและเอ็ดดี้เพื่อนซี้ของเขาก็ได้แอบมาดูหนังสยองขวัญกลางดึกขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานไปกับการดูหนังเจ้าหน้าที่ประจำห้องฉายก็รู้สึกว่าแอร์ในห้องมันเริ่มไม่เย็นเขาจึงเดินไปเช็คดูก่อนจะถูกไอ้ตัวประหลาดที่อยู่ในช่องแอร์เล่นงานมันเริ่มขยายตัวและออกมาไล่ล่าผู้คนในโรงหนัง ส่วนเม็กพอเธอกลับเข้ามาในเมืองเธอก็พบว่าคนของด็อกเตอร์เมดโดกำลังคัดแยกคนในเมืองอยู่ทันทีที่เห็นพ่อกับแม่เธอก็เข้าไปกอดพวกเขาและถามหาน้องชายของเธอแต่พ่อแม่ก็บอกว่าไม่เห็นพวกเขาคิดว่าเควินอยู่กับเม็กซะอีก ขณะที่ทุกคนกำลังตกใจแม่ก็นึกขึ้นได้ว่าเขากับเอ็ดดี้คุยกันถึงหนังเรื่องหนึ่งทั้งสองน่าจะแอบไปที่โรงหนังแน่ๆเม็กจึงเข้าไปขอความช่วยเหลือจากพวกทหารแต่เขาก็ไม่ยอมช่วยแถมยังไม่ให้เธอออกไปจากที่นี่อีกพ่อของเม็กจึงเข้าไปต่อว่าขณะที่ทั้งสองทะเลาะกันเม็กจึงใช้จังหวะนั้นแอบหนีไปช่วยเควินพอไปถึงเม็กก็เจอเข้ากับภาพสุดสยองในโรงหนังเต็มไปด้วยร่างของคนที่ถูกไอ้ตัวประหลาดกลืนกินแต่ก็ยังโชคดีที่เควินกับเอ็ดดี้ยังปลอดภัยอยู่ขณะที่เม็กกำลังจะพาเควินกลับออกไปเธอก็พบว่าไอ้ตัวประหลาดมันขวางทางออกเอาไว้ทั้งสามจึงวิ่งไปที่ทางหนีไฟและลงไปในท่อระบายน้ำเพื่อใช้เป็นทางหนี ทางฝั่งของไบอันหลังจากที่เขากระโดดลงจากรถเขาก็เข้าไปเอามอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ในป่าแต่ในขณะที่เขากำลังจะจูงรถออกไปไบอันก็เห็นดรเมดโดคุยกันเขาจึงไปแอบฟังก่อนจะรู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วเยลลี่ประหลาดคืออาวุธชีวภาพที่รัฐบาลสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นอาวุธในการถ่วงดุลอำนาจซึ่งก็มีบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับการทดลองนี้เขาออกความเห็นว่าต้องฆ่ามันทิ้งเพราะไอ้ตัวประหลาดมีการขยายตัวที่เร็วเกินไปถ้าปล่อยทิ้งไว้นานเราจะควบคุมมันไม่ได้แต่ดรเมดโดก็ไม่สนใจความเห็นจากคนอื่นเราต้องจับเป็นมันเท่านั้นถึงแม้จะต้องแลกกับชีวิตผู้คนทั้งเมืองก็ตามขณะที่ไบอันแอบฟังอยู่ก็มีวิทยุรายงานเข้ามาว่าไอ้ตัวประหลาดมันกำลังไล่ตามเมกลงไปในท่อระบายน้ำแต่ยังไม่ทันที่ไบอันจะได้ไปช่วยเธอเขาก็ถูกทหารจับได้ดรเมดโดจึงสั่งให้คนของเขาออกตามล่าไบอันจึงรีบซิ่งรถหนีด้วยความชำนาญในพื้นที่และทักษะการซิ่งมอเตอร์ไซค์ของเขานั่นจึงทำให้ไบอันหนีพ้นจากคนของด็อกเตอร์มาได้ ตัดมาที่เม็กเธอก็พาเด็กๆเดินฝ่าน้ำเสียในอุโมงค์จนเจอทางออก ขณะที่กำลังจะขึ้นไปไอ้ตัวประหลาดก็ตามมาทันมันจับตัวเอ็ดดี้ก่อนจะเขมือบเขาไปในที่สุดพอเม็กเห็นแบบนั้นเธอกับเควินก็รีบปีนท่อเพื่อไปยังทางออกซึ่งเควินเขาปีนออกไปได้แต่เม็กเธอหมดแรงปีนต่อไปไม่ไหว จังหวะที่เธอกำลังจะถูกไอ้ตัวประหลาดเล่นงาน ทหารของด็อกเตอร์เมดโดที่ตามลงมาก็เผลอทำปืนลั่นใส่เยลลี่ประหลาด นั่นจึงทำให้มันหันไปเขมือบพวกเขาแทน เม็กเลยใช้โอกาสนี้ทิ้งตัวลงไปในน้ำอีกครั้ง ก่อนที่เธอจะหนีไปทางอื่น และได้รับการช่วยเหลือจากไบอัน จากนั้นไบอันก็พาเธอซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปตามทางในอุโมงค์ แต่ทว่าทางที่พวกเขามา มันกลับเป็นทางตัน พอหันกลับไปอีกทางก็มีไอ้ตัวประหลาดขวางเอาไว้ ด้วยความที่ไม่มีทางเลือก ไบอันจึงตัดสินใจพาเม็กซิ่งมอเตอร์ไซค์ข้ามตัวมันไป จนรถเสียหลักล้ม ไบอันพยายามสตาร์ทรถอีกครั้งแต่ก็ไม่ติด ทั้งสองจึงทิ้งรถและเดินต่อจนเจอเข้ากับทหารคนหนึ่งที่หนีรอดจากเยลลี่ประหลาดมาได้ เขาบอกให้ทั้งสองตามเข้าไปยังทางออก แต่พอพวกเขากำลังจะปีนขึ้นไป ด็อกเตอร์เมดโดก็สั่งให้ทหารปิดฝาท่อ แถมยังถอยรถมาทับเอาไว้ ในตอนนี้เม็กก็เหมือนจะรู้สึกดีกับไบอันครับ ที่ไม่ทิ้งเธอแถมยังตามมาช่วยอีก เธอจึงขอโทษไบอันที่เคยมองเขาผิดไป ในขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวัง ไบอันก็เหลือบไปเห็นเครื่องยิงจรวดบนหลังทหารคนนั้น เขาจึงใช้มันยิงใส่ฝาท่อเพื่อเปิดทาง ทันทีที่พวกเขาขึ้นไปได้ ชาวเมืองก็พากันมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ด็อกเตอร์เมดโดจึงบอกกับพวกเขาว่าไบอันกับเม็กติดเชื้อแล้ว เราต้องฆ่าเขาทิ้ง ไบอันจึงพูดสวนขึ้นมาว่าคนพวกนี้โกหก สิ่งที่เราเห็นมันคือการทดลองจากรัฐบาล โดยที่มีพวกเราเป็นเหยื่อ ขณะที่ทุกคนกำลังเถียงกัน ไอ้ตัวประหลาดก็ลากตัวของด็อกเตอร์เมดโดลงไปเขมือบในท่อ ผู้พันที่เห็นแบบนั้น เขาจึงเปลี่ยนคำสั่งให้ทหารทุกนายฆ่าไอ้ตัวประหลาดได้ แต่ทว่าในตอนนี้ร่างของมันขยายขึ้นกว่าเดิมหลายสิบเท่า อาวุธของพวกเขาจึงทำอะไรมันไม่ได้เลย มันขึ้นมาจากท่อและเริ่มไล่ฆ่าผู้คนในเมือง ทุกคนจึงต่างพากันหนีด้วยความโกลาหล แต่แล้วขณะที่บาทหลวงกำลังยืนมองไอ้ตัวประหลาดอยู่ เขาก็ถูกลูกหลงจากปืนไฟของทหาร เมกที่เห็นจึงหยิบเอาถังดับเพลิงเข้ามาช่วยเขา และเธอก็นึกขึ้นได้ว่ามันกลัวความเย็น เธอจึงเอาถังดับเพลิงฉีดใส่มัน แต่ด้วยความที่ไอ้เยลลี่ประหลาดมีขนาดที่ใหญ่มาก ถังดับเพลิงของเธอจึงทำได้เพียงชะลอมันเอาไว้ ก่อนที่เมกกับผู้คนบางส่วนจะรีบหนีเข้าไปในหอประชุมกลางเมือง ส่วนไบอันหลังจากที่เขารู้จุดอ่อนของมันแล้ว เขาก็วางแผนจะฆ่ามันทิ้ง ด้วยการขับรถทำหิมะเทียมของเมืองไปพ่นใส่ตัวมัน แต่แล้วในขณะที่พ่นไอ้ตัวประหลาดก็ได้เข้ามาชนรถบรรทุกจนคว่ำทำให้ไบอันติดอยู่ในรถ ในขณะที่ไบอันกำลังแย่ เมกก็ได้รวบรวมความกล้า เธอวิ่งไปหยิบเอาปืนกับระเบิดของทหารบนพื้น ก่อนจะรัวกระสุนใส่ไอ้ตัวประหลาดอย่างบาครัง เพื่อล่อให้มันออกมาจากรถของไบอัน จากนั้นเธอก็ทำการติดตั้งระเบิดไว้ที่ถังเคมีที่เต็มไปด้วยสารทำความเย็น แต่แล้วพอเมกจะหนี เธอกลับถูกเชือกเกี่ยวขาเอาไว้ แต่ก็ยังโชคดีที่ไบอันเข้ามาช่วยเธอได้ทัน ก่อนที่มันจะระเบิดขึ้น สุดท้ายเยลลี่ประหลาดก็ถูกปกคลุมไปด้วยสารทำความเย็น จนกลายเป็นผลึก จากนั้นผู้คนก็ช่วยกันขนผลึกเหล่านี้ไปแช่ไว้ในห้องเย็น เพื่อรอให้คนของรัฐบาลเข้ามาจัดการต่อไป หลายวันต่อมาบาทหลวงที่รอดตายจากการถูกไฟไหม้เขาก็ได้มาเทศนาเกี่ยวกับวันสิ้นโลกที่กำลังจะมาถึงเขาบอกว่าคนที่จะรอดคือคนที่ศรัทธาในตัวของพระเจ้า พอการเทศนาจบลงก็มีชาวเมืองคนหนึ่งเดินเข้ามาถามว่าวันนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่บาทหลวงก็บอกว่ามันจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าเขาหยิบบางอย่างขึ้นมาก่อนจะจ้องมองไปที่สิ่งนั้นซึ่งมันก็คือผลึกเยลลี่ประหลาดที่เขาเก็บมาจากร้านอาหารนั่นแหละครับแต่ทว่าในตอนนี้มันได้แปรสภาพกลับไปเป็นปกติแถมยังดิ้นไปมาในขวดโหลเหมือนกับว่ามันอยากออกมาเขมือบเต็มทีและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหก คะแนนและ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเว็บมะเขือเน่าอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าคุณชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกันครับ